สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินป่นปลาทูนะคะ มาพบพ้อกับช่องอ้อมคนอีสาน in Greece คือเก่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ข้างนอกฝนตกค่ะ ฝนตกเฮาก็อยู่ในบ้านเด้อค่ะ อย่าออกไปตากฝนเด้อ มันสิเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ป่นปลาทูแซ่บๆมาเด้อค่ะก็มีผักกินกับก็คือลูกแรดิชนะคะ มีอ่าบักแตงนะคะ บักแตงดอง บักแตงน้อยน้อยน้อยดองนะคะ แล้วก็มีผักสลัดด้วยค่ะ แนมเห็นบ่คะ เอากล้องเขาออกก่อน กล้องเขาบักใหญ่นึง นี่ค่ะ ผักสลัด แล้วก็แตงด้วยค่ะ แล้วก็มีต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็มีอ่าชีหอม มีผักชีชีลาว เฮาเอิ้นผักชีลาวเนาะ มา เฮามาลงมือกันกินเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้อีหยังกินคะมื้อนี้ นี่ค่ะ มีข้าวเหนียวนำเด้อค่ะ จกข้าวเหนียวคำใหญ่ๆก่อนเด้อ จกข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ บ่ได้จ้ำเลยค่ะ สิตุ้ยเอาเด้อค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ มา ให้พี่ให้น้องเลยค่ะ คำแรก อยากให้พี่ให้น้องได้กินน้ำมาค่ะ มา โอ๊ย เนี่ย โอ๊ยนะมาเด้อ ผู้ใดอยากกินน้ำเนี่ยมาแกล้งกันให้หยังเนี่ยฮะ โอ้ คือว่าพี่น้องบ่มักป่นปลาทูบ่คะ โอ้ย คันผู้ใดกินอิ่มแล้วขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อ้อมยังบ่ทันได้กิน โอ้ย เอาใหม่ซั่น เอาใหม่ซั่น โอ้ย แต่สั่งเนาะ ปัดกันจนว่าคำเขาเหี่ยวแหม ปัดแห้งกระดอกกระเดียนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ กินนำกันค่ะ มา มื้อนี้บ่เปิดไฟ เอาแบบมืดๆ สวยในมุมมืด นี่ค่ะ อืม เข้ากันคักกับผักชีนี่ค่ะ อืม ตุยตุย อืม กินกับผักกะหลาย แตงดองเข้ากันคักคัก อยู่เมืองไทยเฮาก็ดองได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดส้มบักแตง เอาบักแตงน้อยเด้อค่ะมาดองได้ยินบ่คะเสียงลมพู้นน่ะ บึมบึมมาอีกแล้ว มื้ออื่นว่าสิลงเขาสิลงได้บ่น้อ พู้นน่ะ ทั้งลมทั้งฝนว่า อั่น พยากรณ์อากาศว่าหิมะสิตกอีกแล้วพะนะ ตกก็ตกตั่ว ห้ามบ่ได้เนาะ แล้วสิพาพี่น้องไปกินข้าวกลางหิมะอีกคันตกมาก็ได้ อืม อืม มาแซ่บคักแซ่บแน่ป่นปลาทู อืม อืม คันผู้ใดทันได้กิน เดี๋ยวอ้อมกินเผื่อเด้อจ้ะ คันไผยังบ่ทันได้กิน ยังบ่ทันกินข้าวเดี๋ยวอ้อมกินเผื่อเด้อ โอ้ย ฝนก็มาลมก็มาค่ะข้างนอก อืม จกข้าวอีกก่อนค่ะ แซ่บอีหลี คำใหญ่ๆมันก็น่าเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ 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 เสียงลมแหม ว่าแม่นสิโจมเอาเรือนเราไป นี่ค่ะ อืม คันฝนตกน่ะบ่ย้านปานใดเดะค่ะ แต่ว่าคันลมมานี่ย้านย้าน พู้น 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 อื้อ เทิงเว้าเทิงเฮ็ดใส่ อืม อืม ฝนสาดเข้ามาใส่ประตูเต็มหมดเลยค่ะ พู้นน่ะเสียงลม ลมกับฝน แตงย้าน <laughs> อืม กินคำใดก็แซ่บ สิบ่อ้วนซะบ่ ม้วนผักเข้าไปค่ะ ระวังอย่าดีดตาแล้วกันแล้วกัน น้ำป่นอย่าดีดเข้าตาเด้อ <laughs> กินแบบมืดๆเนาะ แจ้งหลายก็แนมบ่เห็น จักสิปรับจั่งใดกับกล้องก็ได้ แจ้งหลายบักขาวอวกโลกอยู่ <laughs> อืม ข้าวหมดอีกแล้ว ปะโถปะโถปะโถ สิหมดติ๊บอีหลีตอน <laughs> มาเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ แนมเห็นบักแตงหน่อยบ่คะเนี่ย เอาไว้หม้องนี้ แบบบักแตงน้อยบักแตงดองน้อย บักแตงน้อยดอง แซ่บๆค่ะแซ่บๆมีพี่ที่อยู่ที่นี่ล่ะค่ะเพิ่นแนะนำว่าให้เอามากินเด้อแซ่บๆเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยเอามามาลองเบิ่ง แซ่บอีหลีค่ะ ไผยังบ่เคยกินลองเอามากินเบิ่งเด้อค่ะ อืม แตงดอง เอามากินกับข้าวขาหมูก็คือสิแซ่บ เพราะว่า อั่น แตงก็ออกเปรี้ยวๆเนาะ คือสิตัดกันดีนะคะ อืม เสียงลมเด้อค่ะอย่าย้านเด้อ <laughs> อืม กินแบบมืดๆค่ะมื้อนี้ ข้างนอกฝนตกฝนลม อืม ข้าวหมดอีกแล้ว ป๊าดโถมากินหลายคักแท้มื้อนี้ อดข้าวอดน้ำมาแต่ไสเนาะ มันแซ่บคักอีหลีค่ะมันแซ่บจน สิหยุดบ่ได้จนสิแน่นท้องแล้วเนี่ยนี่ อืมคำใหญ่ๆค่ะ อืม ลืมถ่ายรูปอีกแล้ว ว่าสิถ่ายก่อนอัดวิดีโอ ลืมอีกแล้วค่ะ ขอถ่ายรูปนี้ด้วยค่ะลืมถ่ายรูป <laughs> อย่ารำคาญเลยค่ะ มันลืม ว่าสิเศร้าถ่ายรูปกลางอันคลิปแล้ว มันลืมไหมคะ มันฟ้าว ฟ้าวอยากมาอัดคลิปให้พี่ให้น้องมึงนี่ล่ะ ก็เลยลืม อืม มันปลาทูใส่น้ำนัวๆน้ำปลาร้านัวๆ อืม บ้าถูกกินหลายปานนี่ จะบ่อิ่มฮอดมื้ออื่นพุ่นบ่คะ อืม อืม ครับ ตุ๋ยกับป่นปลาทู อืม แบบ น้ำหมูก็มา คันเผ็ดน่ะมีโลดค่ะคันเผ็ด ต้องขอโทษไว้เด้อค่ะเด้อ อ้อมอยากบอกว่าคันผู้ใดมาเยี่ยมบ้านอ้อมแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอ้อมมีเวลาอ้อมกลับไปเด้อค่ะเด้ออย่าอย่าเป็นห่วงเด้อค่ะ บ่ลืมค่ะบ่ลืม อืม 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 อ๋อโทษโดนๆอัน โดนๆมากินป่นปลาทูหยังมาแซ่บคักแซ่บแหน่ <laughs> แซ่บคักแซ่บแหน่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ผู้ใดมักป่นปลาทูมากินนำกันค่ะ พยายามยำให้แห้งๆจั่งสิได้ยินเสียงยำ <laughs> อืม ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ นี่ คำสุดท้ายให้พี่ให้น้องแล้วค่ะ โดน คันสุดท้ายอ้อมกินหมดนี่โดนค่ะ มาพบพ้อกัน มื้อละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็เอามาสู่กันกินค่ะ มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินนำกันเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดมัก เพื่อนผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ อ้อมสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวยกันเด้อค่ะเด้อ จากอ้อมคนอีสานอิน Greece สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย